สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายโดนัท story เนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะยายโดนัทอยู่เทิงยอดเขา หิมะเต็มอยู่ หนาวจ้ะเบิ่งก็ใส่สุด ใส่กันหนาวเต็มที่จ้ะพี่น้อง หิมะเต็มอยู่คนนะ
Ja,
เมื่อกี้เขามาจากข้างล่างพุ่นจ้ะพี่น้อง พูนแล้วไปเห็นน้ำตกอยู่พุ่น มาจากพุ่นแล้วบางหันขึ้นมาทางเขา ตอนนี้ใกล้สิฮอดปลายเขาแล้วฮอดครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาว่าสูงส่ำใดพันกว่า โอ้
Ut på daken om at jeg så det var jævlig bløtt her.
ตอนนี้เขาอยู่เทิงภูเขาสูงจ้ะพี่น้อง 1,428 เมตร จากทะเลขึ้น สูงสูงสูงสุดอยู่เทิงยอดเขาเลย หิมะยังเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง มีรถมาคันหนึ่งข้างหลัง อันนี้เพื่อนบ้านจ้ะ อันนี้รถยายโดนัท ทั้งเขาสิมีรถบ้านจังซี่จอดเต็ม เป็นหม่องๆเป็นจุดๆไปเนาะจ้ะ ท่องเที่ยว อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืม กดไลค์ให้ยายโดนัทนั่นไว้เด้อจ้าเด้อขอคนละไลค์ละแชร์ในเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝาก FC ทุกคนในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามา ชมคลิปยายโดนัท เฮ็ดให้ยายโดนัทมีกำลังใจ สู้ต่อไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า จ้ะ ทั้งยอดเขา สวยงาม ตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ข้างล่างมันก็มีรถจอดเต็มอยู่ รถบ้านรถนอนเนาะจ้ะเนาะ คือกันกับรถยายโดนัทอะ แปลกปกติขึ้นมาบนยอดเขานี่สิลมแฮง มื้อนี้บ่ค่อยมีลมจ้ะพี่น้อง ดีมากเลย สวยงาม เย็นจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง หิมะสะสมหลายๆ ปีเป็นพันๆ ปีเนาะจ้ะ กลายเป็นภูเขาน้ำแข็งจ้ะนะ ที่เหลียวเห็นอยู่นะ เสียงนกน้อยฮ้องตีดตีด พู้นแฟนยายโดนัท ย่างขึ้นไปซึ่งสูงๆ พู้น เสียงนกมันหวงไข่นะจ๊ะ ฮ้องตีดตีด ฝนรินจ้ะพี่น้อง ลมก็เริ่มมา ฝนก็เริ่มมา ขาวๆ ที่เหลียวเห็นอยู่ในหิมะนะจ๊ะ ถ้าละลายหมดนี่เป็นแม่น้ำเด้หม่องนี้ หิมะละลายบ่ทันหมดเนาะจ้ะ ก็ยังเป็น แต่ว่าเดินไปบ่ได้เด้อจ้ะ เดินไปอาจสิปลุบๆ ลง หนาวเย็นจ้ะพี่น้อง คนมาเที่ยวบนเขาจ้ะพี่น้อง หิมะก็ละลายบ่ทันหมดเนาะจ้ะ ยังเต็มอยู่